Hello, how are you? พี่น้องทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้า อ่าวันนี้เราจะดูข้อพระคัมภีร์ที่หนึ่งเธสะโลนิกาบทที่ห้าข้อยี่สิบสองพอดีขอบคุณพระเจ้ามิตกี้ผมเมื่อเปิดพระคัมภีร์จะหาเอ้าปุ๊บปั๊บก็อยู่หน้านี่นี่เลยนะครับขอบคุณพระเจ้า <laughs> เป็นบังเอิญเนาะมันตรัสว่าจงเว้นเสียจากสิ่งที่ดูเหมือน ชั่วทุกอย่างนะครับ จงเว้นเสียจากสิ่งที่ดูเหมือน ชั่วทุกอย่างนะครับ จงหลีกเลี่ยง สิ่งที่ดูเหมือนชั่วนะครับเราก็จะอธิษฐานข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ ที่เป็นหลักเป็นมาตรฐานเป็นพระวจนะของพระเจ้า ที่สอนให้เรารู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า เพื่อเราจะได้เป็นพิสุชนที่บริสุทธิ์ที่ได้ หลีกเลี่ยงความชั่วร้าย และได้สมบูรณ์ในพระเนตรของพระเจ้าโดยความรักของพระองค์และความรู้ถึงพระวจนะของพระเจ้าเราทูลขอในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมนขอบคุณพระเจ้า ข้อนี้นะครับเราก็ต้อง ยึดมั่นเสมอว่า สิ่งที่ เป็นชั่วร้าย ตาเราไม่ดูไม่แตะต้องนะครับเป็นสาเหตุที่เราไม่ได้ดูโทรทัศน์สมัยนี้เพราะโทรทัศน์สมัยนี้มีแต่นครไร้สาระใช่ไหมครับ แล้ว ไม่กี่วันที่ผ่านมามีคนหนึ่งส่งคลิปมาถึงภรรยา คลิปที่โหดร้ายคลิปที่มีคน ถูกทำร้ายจากคนอื่น แล้วก็ผมดูได้แค่ห้าประมาณห้าวินาทีนะครับมันบาดใจนะครับโอ้โห บาดใจจริงๆนะมัน ไม่น่าดูเลยมันน่าเกลียดมันชั่วมากเลยนะครับแล้วคนนั้นถามว่าเนี่ย คนทำแบบนี้เป็นคริสเตียนไหม <laughs> มัทธิวบทที่เจ็ดข้อยี่สิบ โอ้ขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าจะเปิดแมทธิวบทที่เจ็ดใช่ไหมเมื่อมาถึงแมทธิวบทที่หกโอ้โห ขอบคุณพระเจ้า โอ้ถ้าเป็นแมทธิวบทที่เจ็ดจะสุดยอดเนาะ ขอบคุณพระเจ้ามันตรัสว่าเหตุฉะนั้นท่านจะรู้จักเขาได้เพราะผลของเขาและถามว่าสิ่งที่สายตาคุณเห็นเป็นผลดีไหม และไม่ต้องถามว่าเป็นคริสเตียนไหมแน่นอนไม่ใช่คริสเตียนเลย เป็นภาษาอะไรก็เหมือนภาษาฮินดู ไม่ไม่ทราบนะแต่สิ่งเหล่านี้โอ้โหชั่วมากเลยนะครับบาดเจ็บ บาดใจนะครับ พี่น้อง ถ้าคุณเห็นอะไรที่ชั่วร้ายอย่าแชร์นะครับ อาจารย์ขอร้องอย่าแชร์นะ มันบาปนะ บาปมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีส่วนที่ คลิปที่ชั่วมาก ที่มีคนทำร้ายใช้มีดทำร้ายคนอื่น เรามีส่วนในความบาป ไหม เรามีส่วนที่แบ่งความชั่วร้ายให้คนอื่นดู มันน่ากลัวนะครับ ผมเทศนาเพื่อตักเตือนให้คริสเตียนเข้าใจ ต้องหลีกเลี่ยงชั่วร้ายทั้งหมดนะครับเราจะดู หนึ่งพระคำหนึ่งทิโมธีบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง หนึ่งทิโมธีบทที่ห้าข้อยี่สิบสองตรัสว่าอย่าด่วนวางมือเจิมผู้ใดและอย่ามี ส่วนร่วมในการกระทำบาปของผู้อื่นเลย อย่ามีส่วนเลยกับคนอื่นที่ทำบาปที่ส่งคลิปน่าเกลียดน่ากลัว อย่ามีส่วนกับเขาเลยบล็อกเลยนะครับไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งเหล่านั้นนะครับ ของผู้อื่นเลยจง รักษาตัวให้บริสุทธิ์นะครับขอบคุณพระเจ้าพระวจนะของพระเจ้าหนุนใจเราสอนเราจงรักษาตัวให้บริสุทธิ์นะครับขณะที่เราต้องระวังฝีปากเราต้องระวังคำพูดของเรานะครับเราจะดูติตัสบทที่สาม ข้อสามสอนเราว่าอย่าว่าร้ายผู้ใดอย่าพูดสิ่งไม่ดีสิ่ง ร้ายเรื่องผู้ใดเพราะว่าเราที่เป็นคริสเตียนนะครับรู้ไหมว่าจะเป็นคริสเตียนแท้ยังไงจะมีผลแห่ง พระวิญญาณ บริสุทธิ์เราจะดู กาลาเชียกาลาเชียบทที่ห้า ข้อ ยี่สิบสอง ตรัสว่าฝ่ายผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความ ปรับปรื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความประนีความดีความเชื่อขอบคุณพระเจ้า โอเค ความรัก ความดี อ้าวแป๊บหนึ่ง ความรักความ ปรับปลื้มใจ สันติสุขนะครับ ตาของเราจะดูสิ่งเหล่านี้ ที่น่ารักสิ่งที่ดีสิ่งที่น่ากลัวน่าเกลียด ความชั่วร้ายอย่าดู เพราะว่าตาของเรา อยู่เพื่อพระเจ้า ไม่เชื่อสิ่งไฟไฟโลกนี้ คริสเตียนที่โตแล้วนะครับที่เจริญเติบโตจะเป็นคริสเตียนคุณจะสังเกตไหม เป็นคริสเตียนที่ไม่บ่น แต่ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี เพราะว่าบ่น ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมีข้อพระคัมภีร์สอนอย่างนั้นใช่ไหมอย่าอย่าบ่น เป็นคริสเตียนที่ ไม่นินทาลับหลังไม่ใส่ร้ายไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ มีปัญหาคนอื่นก็คุยกับเขาเอง อย่าอย่าใส่ร้ายไปคุยกับเขาเองไปแก้ปัญหาไม่ใช่ว่าคุยลับหลังอร่อยไหมสุข ไม่ดีใช่ไหมครับ เราจะดูหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อสิบห้าคริสเตียนเป็นคนที่ไม่รักโลกอย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลกถ้าผู้ใดรักโลกความรักของพระบิดาไม่อยู่ในผู้นั้น นะครับข้อที่สิบหกตรัสว่าเพราะว่าสารพัดสิ่งมีอยู่ในโลกคือตัณหาของเนื้อหนัง และตัณหาของตาและความเย่อหยิ่งในชีวิตไม่ได้เกิดจากพระบิดาแต่เกิดจากโลกข้อที่สิบเจ็ดและโลกกับสิ่งชั่ว ยั่วยวนโทษที่ ถ้าออกเสียงผิดนะครับ ยั่วยวนของโลกกำลัง ผ่านพ้นไปแต่ผู้ที่ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้าก็ดำรงอยู่เป็นนิจนะครับ เราต้องหลีกเลี่ยงทุกสิ่งในโลกนี้ที่ทำให้เป็นมลทิน นะครับ คิดให้ดีๆนะครับ ตาของเราเพื่อพระเจ้าเพื่อพระวจนะของพระเจ้าตาของเรามองสิ่งที่ดีที่น่ารักนี่กระต่าย เนี่ยน่ารักนะครับ ระหว่างโซเชียลนะครับนี่นั่นกลายเป็นรูปเคารพนะ มันกลายเป็นรูปเคารพได้นะครับ เราต้องเป็นคริสเตียนแท้นะครับเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดพระเจ้าตื่นเช้าอธิษฐานอ่านพระวจนะของพระเจ้าคิดสิ่งที่ดีสิ่งที่น่ารัก พระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อแปดตรัสว่าพี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้กำลังใช้แอปที่ ได้อ่านโดยไม่ต้องใส่แว่นตา พี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้ สิ่งใดที่จริงสิ่งใดที่ น่านับถือ สิ่งใดที่ยุติธรรมสิ่งใดที่บริสุทธิ์สิ่งใดที่น่ารักสิ่งใดที่ น่าฟัง คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ สิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญ คือขอจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าจงคิดถึงสิ่งเหล่านี้ จงคิดถึงสิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ดี เราก็ต้องคิดถึงสิ่งเหล่านี้ การที่จะคิดถึงสิ่งที่ดี สิ่งเหล่านี้ เราต้องหลีกเลี่ยงอะไรที่ไม่ดีนะครับ แน่นอน ต้นไม้ดีมีผลดี ต้นไม้ไม่ดีมีผลไม่ดี ถ้ามีคนถือว่าเป็นคริสเตียนแต่ทำชั่ว เราไม่ได้ถือว่าเป็นคริสเตียน เป็นคริสเตียนแค่เปลือกนอก ถ้ามีคนทำชั่วทำไม่ดี เราจะไม่เรียกว่าเป็นคริสเตียน เราจะบอกเขาว่าคุณไม่ใช่คริสเตียน ไม่ว่าเขาเอ่ยชื่อพระนามของพระองค์ ไม่ว่าเขากล่าวว่าเขาเป็นคริสเตียน ผมเองจะชี้หน้าแล้วบอกว่าคุณอ่ะไม่ใช่คริสเตียน ถ้าคุณทำสิ่งชั่ว สิ่งไม่ดี เวลานั้น ไม่ว่าคุณเอ่ยว่าเป็นคริสเตียนในพระเนตรของพระเจ้าคุณเป็นคนชั่ว และต้องกลับใจเสียใหม่ แน่นอน อย่า นี่คือปัญหาในประเทศไทยใช่ไหม คนไทยเห็นคนต่างชาติมาเที่ยวผู้หญิง มาเที่ยวพัทพงมาเที่ยวพัทยาแล้วเที่ยวอันนี้คริสเตียนไม่ใช่ ว่าคนไทยไม่ได้หลบรู้ถึงคนต่างชาติ คนไทยไม่เข้าใจ สังคมคนต่างชาติมันถูกแตกแยกกันกับคนที่เชื่อกับคนที่ไม่เชื่อ ไม่เหมือนประเทศไทยเกือบจะทุกคนเป็นพุทธ ใช่ไหม แต่ต่างประเทศคนที่ไม่เป็นคริสเตียนมีมากมายสมัยนี้มีคริสเตียนน้อยสมัยนี้บ้านผมคริสเตียนประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ไม่ได้ไม่ได้นับถือพระเยซูแล้ว พระเยซูตรัสไว้แล้วว่าในยุคสุดท้ายมันจะเป็นอย่างนี้ จะมีการล้มหลง ใช่ไหม นี่คือยุคสุดท้าย พระเยซูถามว่าเมื่อพระเยซูเสด็จมา พระเยซูจะเจอความเชื่อบนโลกนี้แทบจะไม่เจอแล้ว เพราะว่านี่คือยุคสุดท้าย นี่คือยุคของพยามารซาตานนะครับ ต้องระวังให้ดี หลีกเลี่ยงสิ่งที่ชั่วร้าย จงรักษาตัวให้บริสุทธิ์ ขอพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้า ที่เป็นหลักเป็นมาตรฐาน รักษาให้หายให้เราได้เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ เราหวังดีเพื่อท่านและอธิษฐานเพื่อทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพรท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมน